ใครที่มือถือความจำเต็มใช้งานไปแล้วมือถือของเราช้าอืดลองทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ โดยปกตินะครับเวลาเราโหลดพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นพวกแอป Facebook เป็นแอป LINE หรือว่าพวกเกมพวกแอปต่างๆนะครับ โดยปกตินะครับเวลาตัวแอปเนี่ยเขาจะต้อง มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือต้องมีการอัปเดตแอปพลิเคชันครับต่างๆที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย แต่โดยปกตินะครับบางทีมือถือบางรุ่นเนี่ย เขาจะตั้งการอัปเดตอัตโนมัติมาให้เลยนะครับ บางทีแอปที่เราไม่จำเป็นนะครับบางแอปเนี่ยที่เราไม่อยากจะอัปเดตนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องมือถือของเราเนี่ย เต็มเร็วนะครับแล้วก็ทำให้มือถือของเราเนี่ย มันช้าลงนะครับเพราะว่าสเปคเครื่องบางรุ่นเนี่ย มันน้อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ตั้งค่านะครับไม่ให้มันอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่ Play Store เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่มุมขวาบนเนี่ยนะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับหรือว่าเป็นรูปวงกลมๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่ การตั้งค่านะครับให้เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกหัวข้อนี้นะครับ การตั้งค่าเครือข่ายนะครับให้เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นคำสั่งนะครับอัปเดตอัตโนมัตินะครับ อัปเดตแอปอัตโนมัตินะครับให้เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับอย่าอัปเดตแอปอัตโนมัตินะครับก็คือให้เรามาแตะนะครับ เลือกหัวข้อนี้นะครับ แล้วกดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเวลาที่เราจะ อัปเดตแอปนะครับก็ให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมกดออกให้ดูก่อนนะครับให้เพื่อนเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็เลือกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับด้านมุมบนครับขวามือนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับเลือกที่คำว่า จัดการแอปและอุปกรณ์นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนครับ เลือกที่หัวข้อนะครับดูรายละเอียดนะครับนี่นะครับ เขาจะเขียนคำว่ามีการอัปเดตแอปนะครับเลือกที่ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทำการนะครับเลือกนะครับแอปที่เราจะดาวน์โหลดนะครับที่เราจำเป็นที่ใช้นะครับก็ให้เรากดอัปเดตได้เลยนะครับ นี่นะครับมันจะ ไม่เป็นการอัปเดตโดยอัตโนมัตินะครับมันจะทำให้เพิ่มภาระของมือถือของเรานะครับทำให้มันเต็มเร็วนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการ ป้องกันนะครับไม่ให้มือถือของเราเต็มเร็วนะครับโดยวิธีไม่ให้แอปอัปเดตตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับแล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ